หิ่งห้อยครับหิ่งห้อย เห็นไหมฮะหิ่งห้อยแวบแวบนี่หิ่งห้อยครับผม ไปแล้วหิ่งห้อยหลังบ้านปึ๊บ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  หิ่งห้อยหิ่งห้อยอันนี้ตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ หิ่งห้อยนะครับน่ะนี่ตัวหนึ่งบินจับคู่กัน แวบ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 ไปแล้ว แวบแวบเต็มเลยครับหิ่งห้อยอู้วันนี้ เดือนหงายครับหิ่งห้อยเต็มเลย ดูดิ อย่างเยอะเลยครับ หิ่งห้อยหลังบ้านวันนี้โอ้ อย่างเยอะเลยครับ นี่มันมาเลย มาแล้วเนี่ย ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 แล้วก็ลงน้ำตุ้ม สองตัวลิงจับคู่อยู่ หิ่งห้อยค่ะหิ่งห้อย เยอะวันนี้เยอะอย่างเยอะเลย อย่างเยอะเลยครับ เนี่ยเต็มเลยเต็มสระเลย โอ้ เป็นวันเลยครับ มาแล้วตัวหนึ่ง มาอีกแล้วนี่นี่นี่มาแล้ว แป๊บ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  โอ้ ปึ๊บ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 